ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยาก วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูพืช เรียกว่าสมุนไพรฝรั่งหนึ่งตัวนะฮะซึ่งหน้าตาก็เหมือนกับสะระแหน่บ้านเรานี่แหละ ตัวนี้หลายคนยังไม่มีไว้ครอบครอง เพราะว่าเป็นพืชที่ไม่ถึงกับโด่งดังนะครับ และก็ ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ แต่ผมมองว่าพืชตัวนี้นะครับ เป็นพืชที่ ครบรสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอม เวลาเดินผ่านเนี่ยฟุ้งกระจายเลยนะฮะ และผมก็ ตอนนี้ ปลูกไว้นะฮะแบบหลายๆ หลากหลาย พืชตัวนี้ ลักษณะเด่นก็คือ กลิ่นหอม และมีความสวยงามภายในตัว เดี๋ยวผมจะพามาไล่ดูนะฮะในภาชนะแต่ละแบบ แบบที่หนึ่ง ปลูกในกระถางนะฮะว่าคุณจะชอบฟอร์มแบบไหนนะ ในกระถางแบบนี้นะฮะฟอร์มมันจะออกมาประมาณนี้ โอเคเปล่า โอเคเปล่านี่ สรรพคุณเขานะครับสามารถเป็นยาได้นะฮะแล้วก็มีกลิ่นหอมคล้ายๆพวกยาดม พวกหมากฝรั่งนะฮะ black mint จะมีอีกหนึ่งตัวก็คือ peppermint วันนี้มาดู black mint ให้เจาะลึกกันไปเลยนะฮะ ก้านเขาแน่นอนคำว่า black ก็มาจากคำว่าสีดำนะฮะจะเป็นม่วงออก ม่วงเข้มนะฮะไปทางสีดำเลย หลังจากที่เห็นภาชนะตัวแรกอันที่สองก็คือ อันนี้ผมมาปลูกในอ่าเรียกว่ากระถาง นะครับแบบนี้ฟอร์มสวยไหมนะสวยนะครับสวยไหมผมว่าโอเคนะ สวยนะครับและเถาเขานะครับจะยืดยาวได้ประมาณสัก สามสิบ เซนนะครับถึงหกสิบเซนเลยด้วยซ้ำนะฮะเห็นไหม เขาจะแบบเลื้อยเพื่อจะมา แพร่ นะครับซึ่งแสดงว่าเขาเป็นพืชที่ พร้อมที่จะเจริญเติบโตแล้วก็แผ่คุมมากถ้าได้เราได้ประมาณหนึ่งคูณเมตรนะเมตรคูณเมตรนะแล้วแบบมีแต่แบบอ่า black mint นะกลิ่นคือแบบ damage สูงมากครับ นี่นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ผมเพิ่ง ชำไปวิธีการชำง่ายเดี๋ยวจะพาดูนะครับท้ายคลิปนะฮะ ซึ่งแบบที่สามอันนี้มีตัวอย่างทั้งหมดสี่แบบนะแบบที่สามคือแบบในตะกร้าแบบนี้ในเข่งนะฮะ ในเข่งแบบนี้ เหมาะแก่การทำเป็นแม่พันธุ์ ผมชำมาฮะตอนแรกต้นเล็กๆเองนะชำลงไปก็มีเหี่ยวบ้างอะไรบ้างนะผมรู้ว่ายังไงผมก็รอดเพราะว่าผมก็ค่อนข้างจะชำบ่อยต้นไม้บ่อยขยายพันธุ์บ่อย พอผ่านมาสักระยะหนึ่งนะครับเห็นไหมมันจะยืดยาวแบบนี้ผมแบบเอามือแบบ ภาษาบ้านอีสานผมสุยนะครับซุยเนี่ยครับซุยปุ๊บกลิ่นนะ หอมนะฮะหอมติดมือวิธีการที่เราจะชำไม่ยากนะครับอาจจะอธิบายสั้นๆก็คือเด็ดด้วยความยาวพอประมาณนะฮะประมาณนี้ หรือสั้นกว่านี้ได้ด้วยซ้ำนี่ ไอ้ส่วนตรงที่เราเด็ดไปแล้วตรงนี้อาหารเขาก็จะส่งไปถึงยอดเลยเนี่ยก็จะมาเป็นยอดใหม่ได้สองยอดเลยนะฮะ ตัดปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าเราดูแลด้วยดีๆนะฮะผมใช้น้ำหมักปลาทะเลในการดูแลพ่นแค่โดนใบนะฮะเห็นไหมครับความสมบูรณ์ของต้นบังเกิดนะฮะโรคและแมลงก็น้อย ไปหลังจากที่เราเด็ดมาแล้วก็ทำง่ายๆนะฮะ
หลัง
นำไปก่อน นำไปก่อน ปุ๊บเราก็เอากิ่งพันธุ์ของเรานะฮะ เสียบเข้าไป เลย ปึ๊บ กดให้แน่น เสียบ กดให้แน่น ให้เป็นแบบแนวยาวๆหน่อยก็ได้ไม่ต้องแบบดิ่งตรงนะครับให้เฉียงๆหน่อยนะ มันก็จะแบบ แตกกอได้ดี ในกรณีที่ต้องการเร่งรากนะครับไม่ต้องเร่งหรอกนะฮะเพราะว่าพืชตัวนี้ มันงอกง่ายนะถ้าอยากเร่งจริงๆก็บอกให้นะฮะ เอ็ม ร้อย หรือใครที่มีน้ำหมักชีวภาพอยู่แล้วนะครับก็จุ่มไปนิดนึง แช่ไว้สักสิบห้านาทีนะครับแล้วก็นำมาปักชำนะครับก็จะทำให้แตกรากได้ดีเช่นกัน ตัวนี้นะฮะเป็นกระถางเรียกว่าพิเศษหน่อยก็คือจะมีที่ห้อยตัวนี้ซื้อมายี่สิบบาทเนาะ ก็จะคล้องแบบนี้แล้วก็แบบนี้ ก็เหมาะสำหรับนำไปเป็นพืชแนวตั้งนะฮะปลูกพืชแนวตั้งเนี่ยก็คือว่าได้เลยนะครับชอบแดดแบบไหนแดดจัดชอบไหมแดดจัดไม่ชอบนะฮะพืชตัวนี้ไม่งั้นใบจะไหม้ง่ายชอบแดดลำไรจะทำให้เขาเจริญเติบโตและงอกไวมาก ถ้ามีสแลนบังนะฮะสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโหโตได้ดีนักแล แต่ช่วงแรกนะครับก็ยังไม่อยากให้โดนแดดนะเพราะว่าจะทำให้เขา เหี่ยวแล้วก็เฉาได้แต่ว่าเมื่อเขาติดรากแล้วก็อยากให้ออกแดดประมาณ เหมาะที่สุดก็คือแดดหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงเนี่ยถ้าโดนแดดประมาณเนี้ยจะ work มากๆนะฮะและที่เหลือก็ ไม่โดนเนี่ยก็คือจะโอเคมากก็ทำให้เขาเจริญเติบโต ได้ดีมากๆกิจกรรมยามว่างนะครับปลูกพืชสมุนไพรฝรั่งสามารถทานได้ ใบเขาเนี่ยมีราคาสูงนะถ้าตากนำไปตากแห้งก็เก็บไว้นะครับ หรือจะไปสกัดเป็นพวก น้ำมันหอมระเหยนะครับในใบเขาก็ damage สูงกลิ่นแรงเหมือนกันเดี๋ยวไปห้อยให้ดูครับ นี่นะครับตอนแรกเราก็วางไว้ในที่ร่มก่อนนะฮะให้เขาติดรากแล้วก็แตกยอดโตไปก่อนแล้วค่อยนำไปห้อยเนาะเหมือนว่าอนุบาลให้เขาก่อนแล้วถ้านำไปห้อยเนาะปรับสูงประมาณเนี้ยเวลาที่เราเดินผ่านนะครับเราไม่ต้องซื้อยาดมอีกเลย ชื่นใจนะฮะจะแขวนไว้ตรงไหนที่มีแดดลำไรเนี่ยก็ได้ไม่ต้องโดนแดดนะฮะสามารถ ในพื้นที่บ้านเราเนี่ยสามารถมีจุดที่จะแขวนไว้หลายจุดเลยนะคุณลองไปหาเองนะที่มีแดดส่องบ้างก็ได้อย่างน้อยชั่วโมงสองชั่วโมงหรือแดดอ่อนๆหรือมีแสงนะฮะเขาก็อยู่ได้นะ พืชตัวนี้ผมก็แนะนำนะครับใบเขาก็มีราคาสูงนะคุณลองไปดูพวกชาอะไรเงี้ยที่เป็นชา black mint แพงมากนะ คุณก็เก็บไว้ผมเคยชงเป็นชาลองดื่มนะฮะก็รู้สึกเย็นสดชื่น ตัวนี้ก็สามารถกินได้ เดี๋ยวผมจะลองไปประกอบอาหารอย่างเช่น ทอดไข่ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่านะ ทอดไข่สุดเย็นๆนะ ก็ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะดีก็ได้ เดี๋ยวถ้าดีจะมาบอกนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสาระดีๆจาก Farming Thailand นะครับ ลาไปกับต้น black mint สวยๆ ตัวนี้ผมก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ เอ่อขายเป็น เรียกว่าสายพันธุ์ในสวนเนาะ ต่อไปโควิดซาแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเตรียมแม่พันธุ์ไว้หลายตัวเหมือนกัน ก็ฝากให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆ สวัสดีครับ